สวัสดีครับ พบกับ Sport Bar Update ครับ และวันนี้จะเป็นเรื่องราวของทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลครับ ภายใต้การคุมทีมของกุนซือคนใหม่ครับ อาร์เนอร์ แห่งฮอลแลนด์นะ ตั้งแต่ก้าวมาคุมทีมลิเวอร์พูลครับ เปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างในทีมครับ คงของเดิมไว้เสริมสร้างสิ่งใหม่ จนปัจจุบันนี้พาทีมบินสูงอยู่บนหัวตาราง ทำให้สาวกเดอะค็อปทั้งหลายนะครับ ตอนนี้อยู่ในสิ่งที่เรียกว่า ไม่ได้ท่าของโคพาเมอร์นะ มันหนาวเหลือเกินครับบนตำแหน่งจ่าฝูง เข้ามาแล้วเหมือนเดิมครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจกับทีมงานของเรากันด้วยนะครับ ฝากนิดนึงเนาะเพื่อจะได้ลุยกันต่อ ทีนี้มาดูกันครับว่าลิเวอร์พูลในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นเป็นอย่างไรกันบ้าง กับการออกมาเยือนถิ่นโมลินิวสเตเดียมของวูฟแฮมตัน การมาเยือนเจ้าถิ่นอย่างวูฟแฮมตันซึ่งก็ต้องบอกว่าน่าเห็นใจพอสมควรครับสำหรับวูฟแฮมตันในฤดูกาลนี้ เพราะว่าโปรแกรมการแข่งขันของพวกเขานั้นหนักหน่วงเหลือเกิน เริ่มจากออกมาเยือนอาร์เซนอล เปิดบ้านพบเชลซีที่กำลังฟอร์มแรงนะครับ รวมไปถึง การเจอกับนิวคาสเซิล ไบรตัน โอ้โห ดูแต่ละทีมครับ แอสตันวิลล่า มีแค่ช่วงนัดที่สามครับ ที่ออกมาเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์และเก็บได้หนึ่งแต้ม ซึ่งนั่นคือแต้มเดียวของพวกเขาในเวลานี้ ก่อนที่จะเปิดบ้านต้อนรับทีมหงส์แดงลิเวอร์พูล ส่วนลิเวอร์พูล ก็ต้องบอกว่าอาจจะมีช่วงเวลาที่สะดุดกลางทางนิดนึงนะ นับแต่เปิดฤดูกาลมา ออกมาเยือนอิปสวิชเจอกำแพงที่หนาพอสมควรครับในครึ่งแรก ก่อนที่ครึ่งหลังครับจะสามารถแก้เกมแล้วก็กลับมาชนะได้ จากนั้นอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมมากๆครับ ชนะเบรนท์ฟอร์ด ชนะแมนยูสบายเท้าเลยนะทั้งสองนัดก่อนที่จะโดนเบรกด้วยเจ้าป่านนอตติงแฮมฟอเรสต์ด้วยสไตล์การเล่นรับลึก ก่อนที่จะถล่มบอร์นมัธ สามศูนย์ ครับก่อนจะถึงนัดที่จะมาเจอวูฟแฮมตันเนี่ยก็มีแมตช์กลางสัปดาห์ปราบขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดไปแบบถล่มทลาย ห้า ประตูต่อหนึ่งพอมาเป็นชุดนี้ครับผู้เล่นจากวันคาราบาวครับเนี่ยเปลี่ยนยกชุดครับวันนั้นส่งตัวสำรองหรือว่าใช้คำว่าชุด B แล้วกันลงสนามเยอะสักหน่อยวันนี้กลับมาใช้ตัวจริงเป็นหลักทั้งหมดเพียงแต่ว่าหนึ่งคนที่น่าเสียดายนั่นก็คือดาร์วินนูนเยสซึ่งกำลังเรียกความมั่นใจกลับมาไม่มีชื่ออยู่ในสนามไม่มีชื่ออยู่ในสนามยังไม่พอครับหันมาดูรายชื่อบนมานั่งสำรองก็ไม่มีอ๋อสรุปว่าตัวของดาร์วินนั้นมีอาการป่วยก็น่าเสียดายก็น่าเสียดายตรงนี้ซึ่งกำลังเรียกความมั่นใจนะแทนที่จะได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่องก็เอาไม่เป็นไรเอาตามนี้ ฝั่งของทีมเจ้าบ้านครับหมาป่าไม่มีเซนเตอร์ฮาล์ฟตัวหลักทั้งเครกดอสันทั้งเยสันมอสเกล่าครับอืมก็เรียกว่าเป็นแผลที่น่าเป็นห่วงตั้งแต่ก่อนเกมแต่ว่าพอลงสนามจริงๆครับวูฟแฮมตันเดินเกมใส่ลิเวอร์พูลแบบนี่เหรอครับทีมที่อยู่อันดับท้ายตารางฟอร์มดีมากครับเล่นนักเตะมุ่งมั่นวิ่งสู้ฟัดกันทุกคน เล่นกันแบบบีบใส่ลิเวอร์พูลครับเข้า pressing หนักๆเลย และไม่ได้เล่นแบบรับลึกด้วยนะครับ วูฟแฮมตันมาเล่นแบบกล้าแลกกล้าลุย มีเจาะทำเกมเจาะใส่ทางด้านฝั่งขวาของลิเวอร์พูลนี่เห็นได้ชัดฝั่งของเทรนต์ ฝั่งของโดมินิกโซบอสไลน์นี่แหละเป็นจุดที่โดนโจมตีมากที่สุด แต่จนแล้วจนรอดครับ เมื่อโจมตีไม่ได้ ฟุตบอลก็เป็นเช่นนี้เสมอ เมื่อทำเขาไม่ได้ก็ต้องโดน ต้องบอกว่าครึ่งแรกเนี่ยลิเวอร์พูล ยังไม่เล่นในฟอร์มของตัวเองได้ ต่อบอลกันได้ไม่คล่องตัวนัก การประสานงานในแดนหน้านี่แทบจะไม่มีเลย ต้องบอกแบบนี้ สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นของลิเวอร์พูลนะครับ คนที่เล่นดีครับ เป็นแกนของแต่ละตำแหน่ง อลิสันเนี่ยโอเคอยู่แล้วนะ ในหน้าที่ของเขาคือไม่ได้มีลูกเซฟหวือหวาอะไร แต่ก็ไม่ได้มีผิดพลาดง่ายๆ ความเด่นมันมาอยู่ที่คู่เซนเตอร์ครับ เจอจิลฟันไดกับอิบูโกนาเต้นะ ซึ่งโกนาเต้ก็เป็นคนโขกประตูให้ทีมหงแดงขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์จากจังหวะเปิดของโชต้า เปิดเข้ามาแล้วก็เป็นลูกโขกของโกนาเต้ เป็นลูกแรกของเขาในพรีเมียร์ลีกนะครับ เท่ากับว่า ห้า ประตูที่เขาทำได้ให้กับลิเวอร์พูลเนี่ยมาจากลูกโหม่งทั้งสิ้น เราถือว่าหัวดีจริงๆสำหรับโกนาเต้ คู่เซนเตอร์โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม เยี่ยมขนาดไหนขนาดที่ว่าถ้าจะต้องมีใครสักคนได้ตำแหน่ง Man of the Match ครับ มันควรจะต้องเป็นคู่นี้ แต่คนที่ได้มาในวันนี้ครับ คืออีกแกนสำคัญในแดนกลาง นั่นคือไลอันกราเฟนแบก ยิ่งเล่นยิ่งดี ยิ่งเล่นยิ่งโดดเด่นจริงๆครับ การครองเกม การตัดเกม การขึ้นบอล มันเนียนตาเหลือเกินครับ การ tackle การเปลี่ยนจังหวะรับเป็นรุก ทำให้เขาโอเคอาจจะไม่ได้มีชื่อ มีส่วนร่วมในเกมนี้ ไม่มีแอสซิสต์ ไม่มีประตู แต่นี่คือแกนกลางของแมตช์นี้อย่างแท้จริง ลิเวอร์พูลครับ ยังเป็นฟุตบอลที่มีทรงในเกมนี้แล้วกัน เพราะอย่างที่บอกไปเมื่อช่วงต้นคลิปว่า วันนี้ลิเวอร์พูลเล่นได้ไม่ดี อ่า ไม่อยู่ในมาตรฐานของตัวเอง แต่เพราะมีกองกลางอย่างไลอันกราเฟนแบกที่ควบคุมสถานการณ์ไว้ได้ โดยอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ก็เป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่งคนสำคัญที่ทำให้ทีมมันยังอยู่ในร่องในรอยนะแต่ว่า สี่ คนในแดนหน้าวันนี้ครับโซบอสไลนี่หนักสุด อาการหนักที่สุดเพราะว่าไม่สามารถสร้างสรรค์ผลงานใดๆให้กับทีมได้เลย ที่ดีก็คือแกมีลูกขยันนะแต่ที่เหลือมันยังไม่ work ปีกซ้ายปีกขวาทั้งดาวินอขออภัยทั้งหลุยดีอาร์และก็โมเมดซาลาวันนี้ไม่โอเคไม่โอเคเป็นอย่างแรงนะจากห้านัดแรกครับที่ยิงกันไปห้าประตูสี่ประตูวันนี้ทำอะไรไม่ได้ทั้งคู่แต่การเก็บซาร่าไว้เรียกว่าหนึ่งในคำวิพากษ์วิจารณ์ของแฟนบอลแล้วกันครับว่าอาร์เนอร์เนี่ยไม่กล้าเปลี่ยนซาร่าออก ทั้งๆที่เล่นไม่ดีแต่สุดท้ายแล้วเขาก็ทำให้เห็นครับว่าการมีเขาอยู่ในสนามความนิ่งนะ สุดท้ายทีมได้จุดโทษแล้วซาร่าเป็นคนสังหารอย่างเยือกเย็น ประตูที่อีบูโกนาเต้ทำได้ในช่วงครึ่งแรกครับ มันจะไม่มีความหมายเลยถ้าเกิดเกมเนี่ยมันจบลงด้วยความเสมอหรือความพ่ายแพ้ เพราะว่าพอได้ประตูเสร็จโอเคทีมลิเวอร์พูลนั้นขึ้นนำนะในช่วงครึ่งแรกเป็น timing ที่ดีมากนำในก่อนที่เวลาครึ่งแรกจะหมดเท่ากับว่ามันจะออกสตาร์ทครึ่งหลังได้ในเกมของตัวเองซึ่งลิเวอร์พูลเป็นแบบนี้มาตลอดในทุกนัดที่ชนะนะครับก็เริ่มต้นมาแบบนี้เพียงแต่ว่าพอสตาร์ทออกมาได้แค่ไม่นานครับลิเวอร์พูลก็มาเสียลูกตีเสมอจุดนี้ต้องตำหนิโกนาเต้จริงๆแม้ว่าทั้งเกมเขาจะเล่นดีและเป็นคนทำประตูขึ้นนำแต่จังหวะเสียประตูครับสิบนาทีแรกผ่านไปในช่วงครึ่งหลังเขาเป็นคนพลาดจังหวะนี้การสื่อสารสมาธิหรือใดๆก็ตามครับทำให้ทางฝั่งวูฟแฮมตันนั้นฉกเอาลูกนี้ไปสร้างจังหวะทำประตูได้ตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง ถ้าจบแบบนี้บอกเลยว่าอีบูโกนาเต้นี่งานหนักข้อดีอย่างหนึ่งของลิเวอร์พูลชุดนี้ครับคือผิดพลาดแล้วปล่อยผ่านไปได้เลยนี่เห็นมาชัดๆในหลายๆเกมนะครับจากจังหวะผิดพลาดในหลายๆครั้งเนี่ยถ้ายังคงจดจ่ออยู่กับสิ่งที่พลาดเนี่ยมันอาจทำให้เสียสมาธิและเล่นแย่ทั้งเกมแต่ช็อตพลาดช็อตนี้ครับอลิสันกับโกนาเต้มีมีวิจารณ์มีพูดมีคุยกันนั่นแหละในจังหวะนั้นแต่คุยเสร็จแล้วปล่อยผ่านเลยครับปล่อยผ่านหมายความว่าที่เหลือเล่นต่อเล่นไปตามเกมของเราสุดท้ายไม่กี่นาทีอันนี้เป็นจุดบอดเป็นจุดบอดของวูฟแฮมตันนะเพราะห้านาทีหลังจากที่ตีเสมอได้แทนที่โมเมนตัมของทีมจะกลับมาเนลสันเซเมโดแบ็คขวาของวูฟแฮมตันเนี่ยดันไปทำฟาวล์นักเตะลิเวอร์พูลในกรอบเขตโทษในแบบที่ ไม่ทำก็ได้จังหวะที่ดึงลูกนั้นนะครับจังหวะที่จับจนเสียลูกโทษที่จุดโทษถ้ามีสมาธิสักหน่อยอาจจะไม่เสียประตูง่ายแบบนี้นี่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่วูฟแฮมตันแสดงให้เห็นว่าเหตุใดพวกเขาถึงอยู่ในอันดับสุดท้ายของตารางเพราะจริงๆแล้วเล่นดีนะครับเล่นดีทุกเกมเลยผมเห็นตั้งแต่วันที่เจออาร์เซนอล คือทุกนัดเลยที่ผ่านมาแต่สุดท้ายมันจบลงด้วยเหตุนี้ก็ต้องต้องดูแล้วครับว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ฝั่งลิเวอร์พูลต้องชื่นชมความผิดพลาดที่เกิดขึ้นกับโกนาเต้แล้วเปลี่ยนผ่านไปต่อลุยต่อได้เลยพอนำ สองหนึ่ง ปุ๊บเกม เล่นกันอาจจะดูอึดอัดครับสำหรับแฟนลิเวอร์พูลวันนี้เพราะว่ามันไม่มีจังหวะเกมรุกที่ดุดัน เหมือนหลายๆนัดที่ผ่านมานี่เป็นปัญหาที่ต้องขบคิดโอเคได้สามแต้มก็จริงครับแต่ทางด้านอาร์เนอร์ผู้จัดการทีมบอกว่า ยังไม่อยากพูดเรื่องที่ทีมนั้นจะคว้าแชมป์การเป็นจ่าฝูงเนี่ยเป็นเรื่องดีอยู่แล้วครับเขาโอเคที่มันอยู่ในระดับนี้สิ่งสำคัญคือความสม่ำเสมอหลังจากนี้นะฮะนี่มันแค่หกนัดถ้าจะพูดเรื่องการลุ้นแชมป์เขาบอกว่าขอสักสิบเก้าเกมก่อนนะวันนี้เพียงแค่โชคดีที่อยู่ตรงนี้แต่ยังไม่อาจบอกได้ครับว่าเราจะเป็นแชมป์แต่ผมเชื่อว่ามันถูกที่ถูกเวลาแล้วในตอนนี้ที่ลิเวอร์พูลอยู่ณจุดนี้ในขณะที่เรือใบสีฟ้าครับแชมป์สี่สมัยเริ่มสะดุดสองนัดติดลิเวอร์พูลกำลัง ทำหน้าที่ของตัวเองครับไม่ว่าตัวของอาร์เนอร์ บอสจะพูดยังไงผมเชื่อว่านักเตะลิเวอร์พูลตอนนี้มันฮึกเหิมพอสมควรที่เหลือคือแก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาดครับนั่นแหละอย่างที่พูดไปในวันนี้นะพอผิดพลาดปุ๊บแล้วเดินต่อทิ้งไว้ข้างหลังแล้วเริ่มใหม่เดินเกมต่อไปอนาคตของสบอสไลน์เป็นสิ่งที่ผมจะบอกว่าสุ่มเสี่ยงนะ ตอนนี้มีแต่ความขยันจริงๆหลังจากที่นัดแรกๆยังเห็นความที่น่าจะไปได้ไกลกว่าฤดูกาลก่อนแต่นัดเนี้ยยิ่งทำให้รู้สึกว่าถ้ามีแต่พละกำลังเนี่ย ลำบากนะครับเคอร์ติสโจนที่เป็นกำลังสำรองนะมีโอกาสที่จะฉกชิงตำแหน่งตรงนี้ไปได้อาจจะไม่ใช่ playmaker หรอกครับแต่อาจจะลงมาเล่นกับกาเฟนแบกแล้วดันอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ขึ้นมาเล่นก็ได้ ตรงนี้ให้จับตามองนะส่วนที่เหลือผมเชื่อว่า ความเล่นไม่ดีวันนี้ของหลุยส์ดีอาร์ตความหายไปจากเกมของโมเมดซาลาอาจจะเป็นเพราะความเหนื่อยล้าเดี๋ยวพอมีระยะเวลาให้ได้ปรับจูนให้ได้ พักได้ผ่อนได้เปลี่ยนเกมเปลี่ยนตัวบ้างอะไรอะไรอาจจะดีขึ้น ก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลไม่มีตัวสำรองสำหรับซาลาครับแต่ตอนนี้ทีมมีเฟเดริโกเคียซ่าน่าจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้นักเตะได้พักบ้างได้ผ่อนเครื่องบ้าง การผ่อนเครื่องแล้วสตาร์ทใหม่แล้วลุยต่อน่าจะเป็นอีกหนึ่ง key สำคัญสำหรับลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ส่วนเพื่อนสาวกเดอะค็อปทั้งหลายครับคิดเห็นอย่างไรกับการไปยืนจ่าฝูงตอนนี้ครับ พูดคุยกันหน่อยครับถ้าพูดคุยกันแล้วคอมเมนต์ไม่จุใจมาคุยกันต่อในไลฟ์ครับเดี๋ยวเรามาเจาะกันสักหน่อยว่าลิเวอร์พูลของอาร์เนอร์เนี่ยตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างกับการขึ้นมาอยู่เป็นจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกผ่านไปแล้วหกนัด คลิปนี้ประมาณนี้ครับจนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ